บาดาบ เป็นดาบใหญ่นะฮะ เป็นดาบแบบนี้ แบบ เก็บแบบอัตโนมัตินะฮะ นี่ หนึ่งที่ เวลาชักก็ นี่ ฟัน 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 อืมเก็บดาบ นี่ ชักดาบ หมุนแบบนี้ แล้วก็ชัก เก็บดาบ อืมเท่ทุกคน โคตรเท่เลยนะโคตรเท่ ตัวดาบเป็นพลาสติกนะฮะ นี่ ตัวดาบ เนี่ยมันพลาสติก เนี่ยฮะ เป็นพลาสติกนะฮะ นี่ไงเก็บดาบ ชัก เท่อะเป็นการแบบ แบบนี้นะฮะ อืมอย่างเท่ ฟันฟัน อืม อืม ฟันแล้วก็ อืมชัก ถ้าใช้กับหน้ากากนี้จะเท่อยู่นะฮะ นี่ อืม อืม แล้วก็ เท่อะ มันเป็นการเป็นแบบ นั่นแหละฮะ มันเป็นการแบบ อืม เป็นดาบนะ ดาบพับนะฮะ อืม เท่มาก หรือใครจะแบบ พับแบบนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมพับแบบนี้ มันจริงๆมันต้องพับแบบนี้นะฮะ ถ้าใครไม่อยากรุนแรงก็นั่นแหละ ขึ้นลงขึ้นลง เจ๋ง ไปทางนี้ก็ได้ใครถนัดขวาก็ทางนี้ก็ได้นะฮะ อืม ส่วนตัวนะ เวลาผมแบบ เวลาผมจะเอาดาบขึ้นผมจะควงแบบนี้ มันเป็นดาบแบบ เอาไว้ควงแบบนั้นนะฮะ อืม บายทุกคน